ปล่อยให้เครื่องเสียแล้วจะเอาน้ำที่ไหนใช้ล่ะครับต้นกล
ใช่
ใช่ครับ
ว่าไงอ่ะ ขอตัวอย่างน้ำหน่อยยศ
ครับ
สาโพด
ครับผม
เป็นไงสาโพด
เข็มครับผม
ผมรู้
ดีที่สุด แต่ยัง ดีไม่พอสำหรับพวกเราอ่ะ
ขออนุญาตครับ ลาครับ ผ้าที่จะให้ซักทำไงดีครับกองโอเป็นภูเขาแล้วครับ
ฝรั่งฝากมาบอกว่าขอเบิกน้ำขึ้นไปทำความสะอาดบนดาดฟ้าเรือครับ
เดี๋ยวก่อนนะ ว่าไงครับต้นกลเราจะเอาน้ำจากที่ไหนล่ะครับ
นี่ อ๋ออยู่ที่นี่กันเองอ๋อขออนุญาตครับ พลาเมื่อไหร่จะมีน้ำจืดใช้สักทีเนี่ยให้คนละขันสองขันอย่างเงี้ยห้องพยาบาลก็แย่สิ
ขออนุญาตครับในครัวก็ไม่พอใช้นะครับจานชามไม่ได้ล้างเลยครับมื้อต่อไปไม่ทราบว่าจะเอาอะไรรองรับประทานกินครับผมขออนุญาตครับ
แล้วไหลนะ ใครเขาจะคิดทำไปแล้วมันจะได้ประโยชน์อะไรฮะ
สงสัยเป็นการจารกรรม
ไม่ใช่มั้ง พวกโรคจิตมากกว่าครับ
จัดที่มีการสอบสวนดีไหมครับจะได้ทราบตัวคนทำผิด
ดี ทำให้คนอื่นเขาลำบากนะ ไม่ควรจะอยู่เลย เดี๋ยวผมจับช็อตไฟฟ้าดีกว่า อย่าให้รู้นะว่าเป็นใคร
ผมว่า น่าจะ จับอดข้าวสัก3 วันนะครับแบบนี้น่าจะอีโต้เฉาะที่หัวสักทีดีไหมครับผม
ผมคิดว่า ทุกคนเนี่ยนะคงจะคิดมากกันไปเองอะนะจริงๆเนี่ยนะคนที่อยู่บนเรือนี่ก็ คนที่เก่าๆแก่ๆกันทั้งนั้นเห็นหน้ากันนานแล้ว <coughs> คงจะไม่มีใครคิดจะทำอะไร เหลวไหลขนาดนั้นหรอก ต้นคนผมว่าคุณเนี่ยจะต้องตรวจแล้วก็รีบซ่อมเครื่องจักรซะนะเพราะเครื่องจักรเนี่ยใช้ไปนานๆมันก็มีสิทธิ์ที่จะเสียได้ รีบซ่อมซะรีบซ่อมมันจะได้รีบใช้ได้นะ ผมขอตัวกัน
ทุ ว่าไอ้เครื่องกลั่นน้ำน่ะมันเสียจริงๆหรือเปล่าวะ เฮ้ยนี่ข้าถามเรื่องส่วนตัวนะถามเป็นส่วนตัวเข้าใจไหม
ผมก็ต้องขอตอบเป็นการส่วนตัวว่าไม่ทราบครับผม แต่ผู้การได้มารายงานว่าเสียนะครับ นี่ตนกำลังหาสาเหตุอยู่ว่าทำไมอยู่ดีๆเครื่องมันถึงได้หยุดทำงานครับผม
และพวกเองมีน้ำจืดใช้กันหรือเปล่าฮะ
มีครับผม
เอ๊ะ แล้วเครื่องมันเสียภาษาบ้าอะไรของมันกันวะฮะ
ไม่ทราบครับผมแต่ถึงเย็นนี้อาจจะไม่มีใช้ก็ได้แล้วครับผม
นี่หมายความว่ามันแกล้งลูกสาวข้าใช่ไหมวะ
ก็ยังสงสัยอยู่นะครับแต่ถ้าจะให้พูดตอนนี้เลยมันก็ไม่ดีนะครับเดี๋ยวจะกลายเป็นการกล่าวเท็จ ผมว่าถ้าจะให้แน่ๆแล้วก็ต้องรอดูถึงเย็นนี้หรือไม่ก็พรุ่งนี้ซะก่อนครับผม
ถ้าอย่างนั้น เองรับคำสั่งนะไปถึงผู้การเรือมกุฎได้เลย
ครับผม
ให้ผู้บังคับการเรือมกุฎรีบแก้ไขเครื่องกลั่นน้ำให้เสร็จ ถ้าช้าถือเป็นความผิด ถ้าแก้เสร็จแล้วให้รีบเอาน้ำไปส่งที่เกาะปูด่วน
ครับผม
แล้วกัน
ผู้การจะสั่งว่าไงครับผม
ก็คงต้องทำตามที่ท่านบอกอ่ะ ก็ลองติดต่อดูแล้วกัน แต่ถ้ายังไม่ถึงกำหนดเนี่ยนะ ผมไม่รู้ว่าหน่วยสนับสนุนน่ะ เขาจะมาส่งให้หรือเปล่า
และผู้การคิดว่ามันจะมีวิธีอื่นอีกไหมครับ
ไม่มีอาจารย์
โหเจียม
คะ
ทำไมข้าวมันแข็งอย่างเงี้ย โหย เหมือนกินข้าวเหนียวเลยเนี่ย
ก็จะให้ทำยังไงได้ล่ะคะ น้ำจืดนะมันเหลือน้อยเต็มทีน้อยกว่าน้ำมันที่ใช้ปั่นไฟอีกนะคะ มันก็ต้องประหยัดกันหน่อยสิ <laughs> ก็อย่าไปว่าเขานี่ เขาก็แกล้งเอามั่งสิ แล้วเป็นยังไงคะ สบายไหมคะ
ทำไมจะไม่สบายอ่ะ
อืม
สบายสิ น้ำจืดไม่มีเหรอกินน้ำทะเลก็ได้เค็มดีอร่อยดี
อืมน่ะอย่างนี้แหละทำปากแข็งซะอย่างนี้แหละ แล้วนี่ท่านผู้การเนี่ยเกิดไม่ขนน้ำมาให้เราเนี่ย เราจะทำยังไงคะเนี่ย ตายแล้ว ฝนก็ไม่ตก แล้วจะให้ตาจรแกไปซื้อถึงในมือใช่ไหมคะกว่าจะเอาเรือไปเรือมาเอาวันเข้าไปละแล้วเรือแกก็นิดเดียวจะไปขนน้ำได้เท่าไหร่กัน โอ้ยกลุ้ม พูดแล้วกลุ้มจริงๆ
หนูรู้ละ
อ่ะ รู้อะไรคะ
โถเจียม ต้องไปง้อในคนนั้นทำไมนึกว่าตัวเองแน่นักเหรอโถไม่เอามาก็อย่าเอามาสิโถ ตัวเองไม่เอามาให้คนอื่นเขาเอามาให้ก็ได้
อุ้ยตายคนอื่น คนไหนที่ไหนคะแล้วเขาจะมีวิธีเอามาถึงเกาะนี้ได้ยังไงคะ
มีก็แล้วกันแหละ เจียมคอยดูก็แล้วกัน